ฮะสภาพแบบนี้นะปั่นจักรยานสองล้อเจอเป็นเจ้าของที่ดินห้าสิบไร่
ใช่ ฉันไม่มีเวลามาเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่มหรอกนะ พ่อฉันต้องการที่ดินผืนนี้จำนวนห้าสิบไร่ เพื่อที่สร้างคอนโด แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ที่ดินผืนนี้แล้วก็ พ่อฉันจะตัดฉันออกจากกองมรดก เพราะฉะนั้นอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลา ไปตามเจ้าของที่ดินตัวจริงมาเดี๋ยวนี้เลย
อัวนี่ไงเจ้าของที่ดิน
โอ๊ยซิมเจ้าของที่ดินอะไรสภาพแบบเนี้ยขับรถจักรยานเก่าๆแล้วดูสิน้ำที่แขวนอยู่น่ะถุงละห้าบาทหรือเปล่าถ้าเป็นปกตินะเจ้าของที่ดินนะป่านนี้เขาคงจะขับรถหรูหรูหลาหลาคันละสามสี่ล้านแล้วก็กินชาแก้วสองสามร้อยนั่นแหละซิม
พวกเรือมันชอบมองคนที่ภายนอกอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ พวกเรือมันไม่มีบุญอ่ะ
พ่อนะพ่อ ทำไมต้องมาอยากได้ที่ดินตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เอา แถมกำชับมาอีกนะถ้าเกิดว่ามีคู่แข่งมาตัดหน้าซื้อที่ดินตรงนี้ไปสร้างคอนโดซะก่อนเนี่ยจะตัดเราออกจากกองมรดกอ่ะ
นั่นนะสิพี่ผาฉันรับไม่ได้หรอกนะถ้าพ่อตัดฉันออกจากกองมรดกอะดูเพื่อนฉันแต่ละคนสิขี้สุบสิบนินทาทั้งนั้นเลยอะพี่ถ้าพวกนั้นมันรู้นะว่าฉันไม่เหลืออะไรอะพี่ฉันต้องเป็นขี้ปากพวกมันแน่เลยอะ
แล้วสาวๆที่ฉันโปรยเสน่ห์เอาไว้อะ ก็จะต้องหายไปหมดเลยอ่ะ แนน
พี่ ทำไงดีอะพี่
ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะก็ไปตามหาเจ้าของที่ดินตัวจริงให้เจอดิ
โอ๊ย หรือเป็นใคร มาขวางว่าทำไมเนี่ย
ขอโทษครับเจ๊พอดีผมจะมาซื้อที่ดินผืนเนี่ยครับห้าสิบไร่เจ๊รู้จักเจ้าของที่ดินนี้ไหมครับ
เจ้าของที่ดิน
ใช่ครับ
ก็ว่าไงเจ้าของที่ดิน
ฮะ เจ้าของที่ดิน แต่งตัวปั่นจักรยานอย่างนี้เนี่ยนะ
ทำไม ว่าจะแต่งตัวแบบนี้ปั่นจักรยานแบบนี้แล้วเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้หรือไง แล้วว่าแต่ หรือจะมาซื้อที่ดิน แล้วแต่งตัวแบบนี้เหรอ
มองคนจากภายนอกแล้วเราอะ
มองคนจากภายนอกเหมือนกันนะเราอ่ะ อืม
อืมสวยนะเนี่ย เท่าไหร่
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้าน ถูกไป ผมให้หกร้อย
โอ้ยสี่ร้อยล้าน พอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่สมศักดิ์ศรีให้เจ็ดร้อยเลยแล้วกัน
โอ้ยลืมมันนิสัยเดียว เอาไป สามร้อยพอ
โอ้ยเจ้าของใจดีเงี้ยให้แปดร้อยเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย ลืมนิสัยดี
เอาเงินสดเลย
อะไรกันเลย
พี่ดูสองคนนั้นสิ ดูยายซิมที่นางบอกว่านางเป็นเจ้าของที่ดินห้าสิบไร่สินั่งคุยจู่จีดีนะกับคนจรจัดดูเหมาะสมกันดีเนาะอย่างกิ่งทองใบหยกเลยอะ
พี่ว่า สงสัยจะคุยเรื่องธุรกิจขยะกันอยู่สิ <laughs> ดีนะเราไม่ไปหลงเชื่อยายซิมนะว่ามันเป็นเจ้าของที่ดินห้าสิบไร่จริงๆ
นั่นน่ะสิพี่ถ้าเราหลงเชื่อนะป่านนี้เราคงจะมาคุยธุรกิจที่ดินห้าสิบไร่แบบนั่งที่พื้นแบบนั้นนะพี่ <laughs> พี่ผาฉันว่านะเรารีบไปหาเจ้าของที่ดินตัวจริงกันเถอะ
อะไรนะ มีคนมาซื้อที่ดินตัดหน้าเราไปแล้วงั้นเหรอ นี่พวกแกทำงานภาษาอะไรไก่แค่หาเจ้าของที่ดินแค่เนี้ยไม่มีความสามารถเหรอ
แล้วพวกคุณทำไมสองคนหาไม่เจอครับหรือว่าพวกคุณก็ไม่มีความสามารถครับ
หืมย้อนยอกเหรอถ้าพวกฉันสองคนมีความสามารถคงไม่มาจ้างนายหรอกนะ พี่ผาทำยังไงดีล่ะตอนเนี้ยมันมีใครก็ไม่รู้อะมาซื้อที่ดินไปแล้วแถมตอนเนี้ยได้ข่าวว่าจะขึ้นคอนโดแล้วด้วยพี่แล้วยิ่งถ้าเป็นศัตรูหรือว่าคู่แข่งของพ่อนะเราสองคนตายแน่เลยพี่ สาธุขออยากให้เป็นคนคนนั้นเลยเพียง
สาธุ
บอสคะบอสบอสคะ รู้แล้วค่ะว่าใครเป็นคนซื้อที่ตัดหน้าคุณสองคนไปอะค่ะ
ใครคะเลยค่ะจุ๊บ
ไอหมอนี่เนี่ยนะ
เจ้าของที่ดินอะไรสภาพแบบเนี้ยขับรถจักรยานเก่าๆแล้วดูสิน้ำที่แขวนอยู่น่ะถุงละห้าบาทหรือเปล่าถ้าเป็นปกตินะเจ้าของที่ดินนะป่านนี้เขาคงจะขับรถหรูหรูหลาหลาคันละสามสี่ล้านแล้วก็กินชาแก้วสองสามร้อยนั่นแหละซิม
พี่ว่า สงสัยจะคุยเรื่องธุรกิจขยะกันอยู่สิ <laughs> ดีนะเราไม่ไปหลงเชื่อยายซิมนะว่ามันเป็นเจ้าของที่ดินห้าสิบไร่จริงๆไอ้จรจัดเนี่ยนะ
เขาไม่ใช่คนจรจัดนะคะ คนคนนี้เป็นเจ้าของโรงงานเผาถ่านที่ดังระดับประเทศเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เขากำลังจะสร้างคอนโดเป็นงานอดิเรกด้วยค่ะ และไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคนคนนี้เป็นศัตรูตัวฉกาจของคุณพ่อคุณทั้งสองคนเลยค่ะ
ทำยังไงดีอะถ้าพ่อรู้เรื่องนี้นะพวกเราสองคนได้ตายจริงๆแน่พี่
ก็อยากให้พ่อรู้สิ
ใครโทรมา
คุณพ่อคุณโทรมาครับ
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่ออ๋ออ๋อตัดสายทิ้งตัดสายทิ้งเลยตัดสายทิ้ง
เออ
ตัดตัดตัดเลยตัดเลย
เอาไงวะ
อ๋ออ๋ออ๋อปลอมตัวรับสายปลอมตัวเลยปลอมตัวปลอมตัวเลยปลอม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 ตัว
เอา ปปปปปตัว เออ
โอ้สวัสดีค่ะอุ๊ยโทรผิดแล้วนะคุณพ่อค่ะ
ปลอมตัววางสายไปแล้ว
เฮงชั่วแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว
อะไรพี่ ใครอะพี่
พ่อแนน
พ่อ ทำไงดีอะ
ไม่รู้อะพี่ไม่รับ
พี่ต้องรับสายถ้าพี่ไม่รับสายนะพ่อจับไต่เราสองคนได้แน่เลยอะรับสายอย่างนี้เลย รับสาย
ฮะ ตัดออกจากกองมรดก แนน
นี่แหละนะ เขาถึงได้บอกว่าอย่ามองคนจากภายนอก คนที่เขารวยจริงบางทีเขาก็ไม่ได้ชอบอวด คนบางคนที่ชอบอวด บางครั้งก็ไม่ได้รวยจริงมีถมไป ใครชอบละครเรื่องนี้ ฝากกดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แชร์เลย